มาก็ตะเกียกตะกาย อันนี้ร่องรอยเมื่อวาน เราก็จับ ทำแบบนี้ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เวลาใบออกก็จะมีหนอนมากัดกิน แต่รอบนี้เตี้ยค่ะทุกคน โตช้าน่าจะเกิดจากที่เราไม่ได้มีเวลาดูแลเขานะคะทุกคน เพราะว่าเราทิ้งไว้ทุ่งนาใช่ไหม เรามีเวลามา รอโตแล้วกันนะคะ ถ้าโตแล้วก็ จะ อันนี้เก็บไว้ก่อนให้เขาแบบเหี่ยวสัก 2-3 วันก่อน เป็นตัวไหนเนาะ คน ทุกคนคะวันนี้แม่ปุ๊จะย้ายชวนชม ไปไว้ ที่ทุ่งนานะคะ อันนี้ชวนชมที่ได้มาวันก่อนจากของคุณครูประนอมนะคะ น่าจะเป็น ยักษ์อ้วนเตี้ยค่ะทุกคนย้าย ค่ะ เหตุผลที่เราจะย้ายนะคะทุกคน อุ้ยดู ยายชอนตักผ้าคีริ้ว เหตุผลที่เราจะย้ายเพราะว่า เฉาก๊วยดื้อมากช่วงนี้เฉาก๊วยไล่แมวนะคะ แล้วแมวอยู่ฝั่งนู้น ชอบแอบอยู่ฝั่งนู้นหมาอยู่ฝั่งนี้หมาก็ตะเกียกตะกาย อันนี้ร่องรอยเมื่อวาน และอันนี้กระถางแตกไปแล้วหนึ่ง เละ กำลังแตกสวยค่ะทุกคน เป็นการชำรากนะคะ เป็นการตัดมาชำ แล้วก็ ต้นสวยๆก็ไปไว้นาแล้วหนึ่งชุดนะคะ เพราะว่า วางไว้ตรงนี้ แล้วเขาก็จะปีน เขาปีนข้ามไปมานะคะ ฉะนั้น เอาไปไว้ทุ่งนาให้หมดเลย คนดูหัก นี่ค่ะทุกคน เอามาประคบประหงมตอนเล็กกว่านี้เยอะ ตอนนี้ก็เริ่มโตก็เอากลับไปใหม่นะคะ การเลี้ยงชวนชมเนี่ย ถ้าเราให้น้ำสม่ำเสมอให้ปุ๋ยสม่ำเสมอเขาก็โตไวนะคะทุกคน เดี๋ยวจะไปทำต้นทรงแท่งใหม่นะคะ ถึงนาแล้วค่ะทุกคน ก็ พาเด็กๆมารวมตัวกันอยู่ที่ทุ่งนานะคะ วันนี้เราคงทำได้แต่เปลี่ยนกระถางชวนชมนะคะทุกคน นี่ชวนชมแม่ปูก็ตามสภาพ นี่ต้นที่เอามาก่อนนะคะ ดูสิ เฉาก๊วย จัดหนักจัดเต็ม อันนี้จะเด็ดออกหรือจะอะไร คนน่าสงสารมากเลย นางสวยแล้ว ก็เจอเฉาก๊วยจัดซะ อันนี้ที่เราเปลี่ยนกระถางรอบก่อนนะคะ ปีหนึ่งเปลี่ยนครั้งหนึ่งค่ะทุกคน นี่ก็เปลี่ยนไปรอบที่แล้วเหมือนกัน อันนี้เป็นเราทำเป็นทรงแท่งนะคะ รอบก่อนนู้นแม่ปูทำทรงแท่งแล้วเราก็ใช้โฟมมัดแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วมีไก่เยอะ ไก่ก็จิกหมดเลย แล้ว คือไม้ของเราก็ เอียงไปเอียงมาไม่สวย ปีนี้โตขึ้นนิดนึง แม่ปูก็เลยตอนนี้ไม่มีไก่ เราก็จับ ทำแบบนี้ อีกครั้งหนึ่งนะคะ กลุ่มนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย รอทยอยเปลี่ยนทีละชุดนะคะ เพชรบ้านนา ทรงประหลาด เพราะเธอเน่า เธอเน่าแล้ว ก็รอดมาได้ สุดยอด เวลาใบออกก็จะมีหนอนมากัดกิน แต่รอบนี้ไม่มีหนอนแต่มีเพลี้ย อันนี้ก็ดูดีขึ้นหลังจากเปลี่ยนดิน หลังจากเติมดินนะคะทุกคน เพราะว่าที่เราเติมไปมันยุบลงเนาะ เราใส่เศษวัสดุ พวกใบไม้พวกอะไรข้างล่าง แล้วพอ ระยะเวลานิดนึงเขาก็เหมือนย่อยสลายแล้วก็ยุบลง ดินก็เลยยุบ เราก็เลยเอาดินมาเพิ่ม พึ่งมาเพิ่มนะคะ อ้วนเตี้ย อุ้ย อุ้ย แน่น อู้ อ้วนเตี้ย อันนี้ น่าจะยักษ์เตี้ยค่ะทุกคน ไม่แน่แม่ปูอาจจะเลือกต้นสวยๆมาเปลี่ยนกระถางก่อนนะคะ โอ้ให้ทุกคนดูอะไร เปรียบเทียบ อ่ะต้นสองต้นนี้แล้วกัน มาให้ดู อันนี้เราซื้อมาพร้อมกันนะคะ เป็น ซื้อมาจากคุณอาแปะ คุณอาแปะที่สมุทรสาคร คุณอาแปะที่สมุทรสาคร ต้นนี้แม่ปูมันเป็นทรงอ้วนเตี้ย ที่ซื้อมานะคะ และแม่ปูก็ ทำเป็นทรงแท่งตัดรากทำเป็นทรงแท่งใช่ไหมคะ โตช้าหรือว่าเราเลี้ยงไม่เป็น ตัวนี้ทำรากตะขาบ ก็โตช้าที่โตช้าน่าจะเกิดจากที่เราไม่ได้มีเวลาดูแลเขานะคะทุกคน เพราะว่าเราทิ้งไว้ทุ่งนาใช่ไหม เรามีเวลามารดน้อย แต่ต้นนี้ ตัวเดียวกัน อันนี้ไว้รากธรรมชาตินะคะ ดู บิ๊กบึ้ม แต่เจอเฉาก๊วยขยำ ได้เหลือ3ต้น นอกนั้นเน่า โอ้แต่แม่ปุ๊กก็ทิ้งไว้ 4-5 ต้นเอง ทุกคนดู สวยเนาะ อ้วนเชียว ประมาณ ปีหนึ่งนะคะ แต่ก็แม่ปุ๊กก็เลี้ยงตามสภาพตัวเองเนาะ เนี่ยทำรากตะขาบ ยังไม่โตเลย เป็นเพราะการดูแลของเรานะคะทุกคน ไปเปลี่ยนกระถางกับแม่ปุ๊กกันต่อค่ะ วันนี้แม่ปุ๊จะเปลี่ยนกระถาง จะเป็น อันนี้จะเป็น ผสมค่ะทุกคน มีทั้ง ยักษ์ซาอุ มีทั้ง ราชินีพันดอกกับแม่ปูยังดูไม่ออกเลย ราชินีพันดอกกับ บ้านนา เนาะ ต้อง แม่ปูดูออกว่าราชินีพันดอกกับบ้านนาก็ตอนที่เขาออกดอกอะค่ะ ยังสังเกตไม่เป็นเหมือนกัน ป้าทิพย์บอกว่าถ้าเป็นราชินีพันดอกใบเขาจะงองอเนาะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ หรือบ้านนาบ้านใบงองอ รอโตแล้วกันนะคะ ถ้าโตแล้วก็ จะรู้เอง <laughs> ตอนนี้เลี้ยงให้โตก่อนค่ะ เป็นโอ้เยอะมากเลย 500 ต้นได้มั้งเนาะ แม่ปูเพาะเองค่ะทุกคน นี่ทุกคน เอาลงจากรถเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนดิน แล้วก็ไว้ที่ทุ่งนานี่แหละค่ะ เยอะเหมือนกันเนาะ จากต้นเล็กๆ เดี๋ยวนี้ต้นใหญ่เลย และอันแรกที่เราเปลี่ยนดินเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอามาวางไว้ที่ชั้นวางเรียบร้อย แล้วก็รดน้ำบำรุงต่อไปนะคะ เปลี่ยนปีละครั้ง ปีที่แล้วก็ต้นเล็กๆ ปีนี้ก็โตขึ้นเยอะค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เหลือกลุ่มนี้ อันนี้เป็นทรงแท่งโตดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่า คือดูทรงแล้วรากเขาเดินดีมากเลย แม่ปุ๊กก็เลยจะเก็บไว้ทำรากก่อนนะคะ ตัดรากก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยเอาลงปลูกอีกรอบหนึ่ง ส่วนต้นนี้เป็น ที่เอามาจากบ้านเนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นรากตะขาบ แม่ปุ๊จำผิดเองที่อยู่ที่บ้านทุกต้นเป็นรากตะขาบหมดเลย แล้วต้นนี้ รากเขาเยอะ แม่ปุ๊กก็เลยว่าจะเอามาไว้ตัดราก เดี๋ยวจะตัดพร้อมกันให้ทุกคนดูเนาะ อันนี้เก็บไว้ก่อนให้เขาแบบเหี่ยวสัก 2-3 วันก่อน นะคะ เดี๋ยวไปดูไม้ที่แม่ปุ๊เปลี่ยนแล้วนะคะทุกคน รดน้ำแล้ว รดไปคนสวนของเรา คนสวนสุดหล่อ นี่ ทางนี้พ่อหนะก็รดเรียบร้อยแล้ว รอเติบโต เดี๋ยวปีนี้จะพยายามใส่ปุ๋ยเร่งให้เขาโต ไม่รู้คนอื่นใส่เร่งหรือเปล่า แม่ปูว่าก็ต้องใส่เร่งกันบ้างแหละ เนาะ เขาแข็งแรงแล้ว ให้เขายืนต้นก่อนสักเดือน2เดือน แล้วก็ค่อยใส่ปุ๋ยนะคะ แล้วก็อันนี้กลุ่มที่อยู่ที่บ้าน เดี๋ยวพาไปดูกลุ่มที่เอาไม่ใช่ อันนี้คือกลุ่มที่อยู่ที่ทุ่งนาอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มที่เอามาจากบ้านนะคะ นี่ค่ะทุกคน เปลี่ยนเรียบร้อย อุ๊ย พอเปลี่ยนแบบนี้เหมือนไม่เยอะ แต่อยู่ที่บ้านแบบที่เรามีจำกัดเนาะ ก็เรียงเรียงเรียงกัน ดินก็โปร่งมากขึ้น มีต้นไหนน่าพิเศษ แล้วจะจำได้ไหมเนี่ย อุ้ยแม่พูดจำไม่ได้อ่ะ ต้นไหนนะที่เอามาจาก นี่ ต้นนี้เอามาจาก บ้านคุณครูประนอม ต้นนี้ บอกว่าอ้วน อ้วนเตี้ยยักษ์อ้วนเตี้ย แต่ใบเขาจะขนเนาะ รอดูว่าจะเป็นยังไง แล้วก็นี่ลูกๆเขา ลูกๆนะคะ อันนี้ก็น่าจะอ้วนเตี้ยนะ เนี่ย สองอันนี้โตเร็วมากเลยค่ะ เอามาจากกันทะลัก แต่จริงๆพันธุ์ก็คือไปจากนี่แหละ แต่พี่สาวที่กันทะลักเขาปลูกได้โต แล้วก็ พันธุ์สวยมาก ดีไม่ดีก็พันธุ์มาจากบ้านครูประนอมเหมือนกัน แต่ว่า ทุกสายพันธุ์ที่เรามีอยู่เนาะ ก็ เป็นไม้ที่มาจากของครูท็อป ครูท็อปก็คือเป็นคุณครูที่เล่นไม้ชวนชมเหมือนกัน ส่วนใหญ่ไม้ที่ครูท็อปมีก็จะเป็นไม้พันธุ์ดี เป็นคนเล่นไม้ชวนชมรุ่นใหม่นะคะทุกคน ก็เลย ส่วนมากก็จะเป็นไม้พันธุ์ดีทั้งหมด แต่ว่าเราจำไม่ได้หรอกว่าตรงไหนเป็นตัวไหนเนาะ คน สวยไหมคะ ลาทุกคนไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ